เชิญมาเยือนถิ่นแผ่นดินเหนือสุดแห่งแดนอีสานเมืองนี้นั้นมีตำนานนามเดิมเรียกขานชัยบุรี อยู่ริมฝั่งโขงเชื่อมโยงผูกมิตรไมตรี สร้างสายสัมพันธ์อันดีเป็นเมืองน้องที่บริคำใส
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นจังหวัดน้องใหม่ล่าสุดอยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทย โดยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกาศใช้ในวันรุ่งขึ้นเป็นผลให้อำเภอบึงกาฬเป็นจังหวัดบึงกาฬอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา ปัจจุบันมีนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและนายธีรชัยแสนภูวาเป็นท้องถิ่นจังหวัดบึงกาฬ และมีคำขวัญประจำจังหวัดว่า ภูทอกแหล่งพระธรรม ข้าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองนาง จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีอาณาเขตติดแม่น้ำโขง เป็นแนวยาวตามลำน้ำโขง ครอบคลุมพื้นที่ แปด อำเภอ ประกอบไปด้วย อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอปากคาด อำเภอโซ่พิสัย อำเภอศรีวิไล อำเภอพรเจริญ อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง และอำเภอบุงคล้า จังหวัดบึงกาฬยังประกอบไปด้วยเทศบาลจำนวน สิบแปด เทศบาล ซึ่งได้ร่วมกันจัดตั้งเป็นสันนิบาตเทศบาลจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง เทศบาลตำบลศรีวิไล มีนายสุรเชษฐ์ขดุลเป็นนายกเทศมนตรี และเป็นประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดบึงกาฬ นายภคินพินิจมนตรี เป็นปลัดเทศบาล และเป็นเลขานุการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดบึงกาฬ สอง เทศบาลตำบลบึงโขงหลง มีนายเชิดแสนจันทร์เป็นนายกเทศมนตรี และเป็นรองประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดบึงกาฬ สาม เทศบาลตำบลหนองเลิง มีนายมงคลพินทา เป็นนายกเทศมนตรี และเป็นรองประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดบึงกาฬ นายวรโชติจินตลิศเป็นปลัดเทศบาล สี่ เทศบาลตำบลบึงกาฬ มีนายวิทยาเสนจันทิชัย เป็นนายกเทศมนตรี นายเดชตะพานบุญ เป็นปลัดเทศบาล ห้า เทศบาลตำบลวิสิต มีนายเผด็จดงยโสภา เป็นนายกเทศมนตรี นายขจรเดชถูระวร เป็นปลัดเทศบาล หก เทศบาลตำบลหอคำ มีนายวรกตศรีแก่น เป็นนายกเทศมนตรี นายสุนทรสุดแก้ว เป็นปลัดเทศบาล เจ็ด เทศบาลตำบลโนนสว่าง มีนายประคองโครถา เป็นนายกเทศมนตรี นางสุธามาศวงพิพัฒน์ เป็นปลัดเทศบาล แปด เทศบาลตำบลไคศรี มีนายบุญคมเข็มสิริ เป็นนายกเทศมนตรี นางอินชลิตาเดชมณี เป็นปลัดเทศบาล เก้า เทศบาลตำบลโคกกอง มีนายบัวพันธ์วงจันทร์ เป็นนายกเทศมนตรี นางณัฐวรรณที่หอคำ เป็นปลัดเทศบาล สิบ เทศบาลตำบลท่าสะอาด มีนายสุวรรณพฤกขนา เป็นปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี สิบเอ็ด เทศบาลตำบลศรีพนา มีนายณัฐวุฒิทิวโต เป็นนายกเทศมนตรี นายประเทศทีหอคำ เป็นปลัดเทศบาล สิบสอง เทศบาลตำบลสาง มีดาบตำรวจสุระคงเกษม เป็นนายกเทศมนตรี นายสมบัติบินตะคุ เป็นปลัดเทศบาล สิบสาม เทศบาลตำบลปากคาด มีนายเจริญสุขถวยจันทร์ เป็นนายกเทศมนตรี นายอนุรักษ์ผาจวง เป็นปลัดเทศบาล สิบสี่ เทศบาลตำบลบึงงาม มีนายสมิงบุญมาก เป็นนายกเทศมนตรี นางสายสมรปากดี เป็นปลัดเทศบาล สิบห้า เทศบาลตำบลพรเจริญ มีนายธีรพงศ์สุวรรณเวทิน เป็นนายกเทศมนตรี มีนายทองปานโพพันหา เป็นปลัดเทศบาล สิบหก เทศบาลตำบลดอนยะนาง มีนายเดชนรงค์พลพันธ์ เป็นนายกเทศมนตรี นางทิพาพันธ์หานธรรมเป็นปลัดเทศบาล สิบเจ็ด เทศบาลตำบลศรีสำราญ มีนายสมพงษ์โคตรเมืองยศเป็นนายกเทศมนตรี นางวินิตโพเวียงเป็นปลัดเทศบาล และ สิบแปด เทศบาลตำบลโซ่พิสัย มีนายวิเชียรคงทันเป็นนายกเทศมนตรี นางสาวสุธิราโพสว่าง เป็นปลัดเทศบาล และบัดนี้เราชาวจังหวัดบึงกาฬและสันนิบาตเทศบาลจังหวัดบึงกาฬพร้อมแล้วจะนำท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งอารยธรรมอันล้ำค่าซึ่งมีสมญานามว่าเหนือสุดแดนอีสานอันเป็นตำนานของเมืองชัยบุรีที่สืบทอดยาวนานเรื่อยมาจนกลายมาเป็นจังหวัดบึงกาฬในปัจจุบัน อันมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬและมากมายด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่เชิญชวนให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติที่สวยงามเช่น ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดที่ภูทอก ชมสะดือน้ำโขงที่วัดอาหง กราบไหว้บูชาศาลสองนางและหลวงพ่อพระใหญ่ ท่องเที่ยวเพลินใจกับน้ำตกเจ็ดสีและหาดคำสมบูรณ์พร้อมทั้งอีกมากมายหลายสถานที่ที่มีอยู่ในจังหวัดบึงกาฬ ที่จะนำพาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในที่นี้เข้าสู่พิธีเปิดงานประชุมอบรมสัมมนาวิชาการของสันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดบึงกาฬณบัดนี้ครับ